เงินอุดหนุนบุตรประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลโอนเข้าแล้ววันนี้ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เฉลยจำนวนผู้มีสิทธิ์แล้ว Facebook นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง เงินออกวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกร้อย บาทต่อเดือน สอง ส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย สาม เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อย ล้านบาท ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง โทรสายด่วน พม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ